Read Around คุณฤทธิพรบอกไว้ว่าการเขียนหนังสือก็คือการเขียนชีวิต
ครับ
ทำไมถึงได้บอกแบบนั้นคะ
ผมเชื่อนะครับว่าการเขียนหนังสือมันเป็นการถ่ายทอดความคิด
ค่ะ
ถ่ายทอดประสบการณ์ ถ่ายทอดเรื่องราว ถ้าเราอ่านงานเขียนของใครสักคนหนึ่ง เหมือนเราได้อ่านชีวิตของคนคนนั้น
ค่ะ
เราอ่านชีวประวัติของใครสักคนหนึ่ง เหมือนเราได้อ่านโลกที่บางทีเราอาจจะยังไม่เคยรู้จักมาก่อน
อืม
โลกที่คนคนนั้นรู้จักแล้วนะฮะแต่เรายังไม่เคยรู้จัก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความวิเศษของหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าหนังสือแค่เล่มเดียวเนี่ย แต่เราได้อ่านโลกของคนนั้นของคนนี้ ได้อ่านชีวิตของคนนั้นคนนี้
ค่ะ
ซึ่งทำให้เราเนี่ยได้ประสบการณ์โดยที่ยังไม่จำเป็นต้องย่างเท้าออกไปอ่ะ
ต้องบอกว่าเรียนรัดภายในระยะเวลาอันสั้น
ใช่ อันนี้คือความวิเศษ
ในขณะที่ชีวิตของเขานั้นเขาต้องเรียนรู้มาทั้งชีวิตเลย
ใช่ครับ ผมเนี่ยจะเล่าย้อนหลังไปนิดหนึ่ง ตอนอายุประมาณ 20 เศษๆมีสื่อมวลชนท่านหนึ่งมาสัมภาษณ์
ค่ะ
แล้วก็เชิญผม เป็นนักเขียนประจำ
ค่ะ
ในนิตยสารหรือว่าหนังสือพิมพ์ของเขาเนี่ยนะฮะ ผมก็ถามเขาว่าการทำงานเนี่ยค่าตอบแทนในการเขียนเป็นอย่างไร
ค่ะ
ใช่เวลาที่เราจะทำอะไรเราจะต้องรู้ว่าเราจะได้ค่าตอบแทนเป็นอย่างไรเขาตอบผมว่าค่าตอบแทนก็คือจำนวนหนึ่งซึ่ง ไม่มากนะ
มันไม่ได้เยอะค่ะ
ในเวลานั้นด้วยความเป็นเด็กเนี่ยผมมองว่าการทำงานเนี่ยมันควรจะได้ค่าตอบแทนที่คุ้มค่าเหนื่อย มันคิดแบบเด็ก
ค่ะ ค่ะ
อายุแค่24 24 25 มันคิดแบบนั้นจริงๆ เมื่อเวลาผ่านมาจนถึงวันนี้ผมคิดว่ามองย้อนตัวเองไปเนี่ยผมพบว่าการคิดอย่างนั้นเนี่ยเป็นการคิดที่คับแคบ
ค่ะ
นะฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าความสุขมันไม่ได้มีช่องทางเดียว เงินหรือค่าตอบแทนมันไม่ใช่สิ่งเดียวที่เป็นจุดหมายของชีวิต
ค่ะ
แต่การทำงานที่บางทีค่าตอบแทนอาจจะน้อยนะฮะแต่มันได้สิ่งที่ใหญ่
อืม
ก็คือได้ใจตัวเอง หรือว่าถ้าได้หัวใจคนอื่นด้วย
ค่ะ
และทำให้คนอื่นได้มีกำลังใจมีแรงบันดาลใจที่จะสร้างสรรค์ชีวิตเนี่ยผมคิดว่าอันนี้มันสำคัญมากกว่าค่าตอบแทน
ค่ะ แล้วก็ยิ่งใหญ่มากกว่าด้วย
ฮะ ก็คือตรงนี้ชีวิตมันจะสอนเรา
มาถึงหนังสือเล่มนี้บ้างค่ะสุขอย่างมีศีลนะคะเล่มนี้เนี่ยอะไรคะที่เป็นตัวจุดประกายให้คุณฤทธิพรได้ถ่ายทอดออกมา
มันมี3ประเด็นหลักที่พูดในหนังสือเล่มนี้คือ1ในความเป็นศิลปิน
ค่ะ
ผมทำงานในวงการเพลงมาตั้งแต่ปี 2530 แล้วก็ทำเพลงต่อเนื่องมา จนถึงวันนี้ก็ 24 ปีแล้ว
ค่ะ
นะมันมากกว่าครึ่งชีวิต ผมคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราได้ประสบมาเนี่ยคนอื่นอาจจะไม่ได้เคยผ่านประสบการณ์แบบนี้มาก่อน
ค่ะ
จึงอยากจะนำเสนอให้เกิดแง่คิด นะฮะหรือว่าแรงบันดาลใจสำหรับคนที่ชื่นชอบเราติดตามผลงานของเรา ก็นำมาถ่ายทอดในหนังสือ อีกเรื่องหนึ่งก็คือประสบการณ์ในความเป็นพ่อของลูกทั้งสองคน
ค่ะ ค่ะ
การเป็นพ่อคนเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากตรงที่ว่ามันเป็นหน้าที่ที่ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
คือเป็นพ่อนี่ลาออกไม่ได้เมื่อเป็นพ่อแล้วลาออกไม่ได้
<laughs> ค่ะค่ะ
คุณทำงานประจำคุณเบื่อคุณก็ลาออกได้แต่เป็นพ่อเนี่ยไม่ว่าจะหนักแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนแต่เราลาออกไม่ได้
ก็ยังรอ ค่ะ
เราให้ชีวิตเขาแล้วเราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
อืม
ที่จะปั้นเขาให้เป็นคนดี นะไม่ได้ปั้นให้เขาประสบความสำเร็จนะฮะความประสบความสำเร็จนั้นส่วนหนึ่งเขาจะต้องสู้ด้วยตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่เรามีหน้าที่ที่จะสร้างรากฐานในจิตใจหรือว่ารากฐานทางปัญญาที่มั่นคงให้กับลูก
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยได้ให้ประสบการณ์ชีวิตเหมือนที่ผมบอกว่าเราให้กำเนิดเขาเขาก็ให้กำเนิดชีวิตใหม่กับเราด้วย
ค่ะ
ความอดทนที่ไม่เคยมีมากเช่นนี้มาก่อนนะฮะความละเอียดใช่ความละเอียดรอบคอบ
มันก็เกิดขึ้นตอนนี้แหละ
ความระมัดระวังตัวเองนะฮะการทำอะไรจะย่างก้าวแต่ละเรื่องในชีวิตเนี่ยจะต้องคิดให้รอบคอบอันนี้คือชีวิตใหม่ที่ลูกได้ให้กับเรา
ค่ะ ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก และเชื่อมต่อทุกเรื่องเลยก็คือการได้แรงบันดาลใจจากพระพุทธศาสนา นะฮะจากผลงานของท่านเจ้าคุณพระพรหมคุณาภรณ์
ค่ะ
ซึ่งได้เปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตของผมเลยจากหนังสือเล่มเดียวของท่าน
ค่ะ เปลี่ยนยังไงคะแล้วหนังสือเล่มนั้นคือ
หนังสือของท่านเล่มแรกที่ผมได้อ่านชื่อหนังสือ ชีวิตที่สมบูรณ์ เป็นหนังสือเล่มเล็กนิดเดียว
ค่ะ
ผมเนี่ยได้ยินชื่อเสียงของท่านมานานมากเนื่องจากว่าท่านเป็นคนสุพรรณบุรี
ค่ะ
เช่นเดียวกับผมท่านเกิดที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นพื้นถิ่นเดียวกับผมจนกระทั่ง
ค่ะ
ได้มา อ่านงานของท่านโดยบังเอิญตอนโตแล้ว
ค่ะ
ประโยคหนึ่งที่ท่านสอนว่าชีวิตคนเราเนี่ยไม่มีความสุขเพราะว่าวิ่งตามความสุขไม่ถึง
ค่ะ
เนื่องจากว่า ความไม่รู้จักพอได้เท่านี้ก็จะเอาเท่านั้นได้เท่านั้นก็จะเอาเท่านี้โอ้โหมันทำให้เราฉุกคิดแล้ว มันกลับมาคิดเลยอะว่า เราเป็นอย่างที่ท่านเจ้าคุณสอนจริงๆนะ เรามันไม่พอ
ค่ะ
ทำงานเนี่ยทำงานด้วยความอยากได้เงินอยากได้ชื่อเสียงอยากให้มีคนยอมรับมากๆเราวางท่าทีต่อการทำงานผิด
ค่ะ
นั่นคือทำงานด้วยท่าทีของกระแสแห่งตัณหาท่าทีที่ถูกคือต้องทำงานด้วยกระแสปัญญา ทำด้วยมันคือหน้าที่ของเราที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคม
ค่ะ
ให้มากที่สุดแล้วก็เอื้อประโยชน์ต่อตัวเราเองอาจจะด้วย ค่าตอบแทนหรืออะไรก็ตามแต่ว่าทั้งนี้ต้องอยู่ด้วยกระแสของปัญญา
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่กระแสของความโลภหรือกระแสแห่งตัณหา ทำให้ผมกลับมาทบทวนการทำงานทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็เริ่มต้นดำเนินชีวิตใหม่ทั้งหมดพลิกชีวิตเลย จากชีวิตที่เคยแวดล้อมด้วยผู้คนจำนวนมากด้วยการตะกายตะเกียกตะกายหาชื่อเสียงหาเงินไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ย
ค่ะ
กลับเข้ามาสู่การทบทวน อยู่กับตัวเองมากขึ้น
ค่ะ
เรียนรู้โลกภายในมากขึ้น แล้วก็ พึ่งพาวัตถุแต่เพียงน้อยที่เขาเรียกว่าชีวิตสันโดษ
ค่ะ
มีความพึงพอใจในสิ่งที่เรามีที่เราเป็น แล้วก็ใช้ชีวิตของเราเนี่ยให้มีคุณค่าที่สุดทั้งกับตนเองครอบครัวแล้วก็สังคม
ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าทางพี่ย่อมยังมีคำถามอีกมากมายที่จะขุดคุยความคิดของคุณฤทธิพรมาให้คุณผู้ชมได้รู้จักเขามากขึ้นค่ะ แต่วันนี้นะคะเวลาของรายการก็หมดลงแล้วค่ะ พรุ่งนี้นะคะกลับมาสัมผัสสุขอย่างมีศีลนะคะ กับคุณฤทธิพรกันต่อค่ะสำหรับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ